สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเข้าป่ากันนะคะ นี่ เส้นทางหนึ่งสองอ่ะเราต้องไปไหนก่อนอ่ะ เราต้องไปที่อันนี้เขาบอกว่าทางเส้นทางหนึ่งก็คือเราต้องเข้าป่าก่อนพื้นที่ชุ่มน้ำเหรอ โอเคงั้นไปก่อน หรือยังไง หรือว่าแล้วแต่เรา <laughs> ยังไง งั้นเราไปอันนี้ก่อนเนาะ อันแรก เออ นี่เราอยู่บนหลัง ใช่ไหมแมลงปอคือ อ๋อ คือแมลงปอแบกใบไม้ปะ เนาะ น่าจะใช่ <laughs> เป็นแมลงปอแบกใบไม้ อึบ เอ้ย เฮ้ย อิบ เชียบ ขอเหยียบหลังหน่อยนะคุณแมลง เฮ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลย ไม่นะ เจ้ากิ้งก่า โอ้ my god ทุกคนเราโดนกิ้งก่าพ่น อะไรไม่รู้เขียวๆใส่ อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อ มันโอเค ยังเป็นเส้นๆน่ากลัว มันอยู่ไหน เราจะ เฮ้ย ไปกันทุกคนดูดูโอ๊ยโอ๊ย ไม่นะ เจ้ากิ้งก่า ไอเชฟ เฮ้ยทุกคนเราอ๋อเราต้องไปทางนี้อ้าติด เฮ้ยทุกคนเราเกือบโดนเจ้ากิ้ง อันนี้มัน หงายท้องไปเลย ติดเชื้อกิ้งก่าปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนนี่อะไรโอ้ยบุ้งบุ้งตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ไปทางนี้เหรอ อันนี้คือใบไม้เหรอ อ๋อ ใบไม้บ่ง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 อ๋อนี่ไง ชิบ เย่ ไปทางนี้ เข้าไป โอ้ยโทษโทษ <laughs> โทษครับโทษครับ ป๊อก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  นี่ เย้ย เฮ้ย กิ้งก่า น่าจะโดนกิ้งก่างับเนี่ยทุกคน เย้ย เย้ย ว้าย อยู่ข้างหลัง ตามมาติดๆเลย เห็นหัวด้วย เออโอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เราต้องรอใช่ไหม มาแล้ว ชิบ อ่ะ เอ๊ะ อยาก นี่ แล้วเราไปทางไหนต่อทางนี้หรอ ตกใจนึกว่าต้องหนี กิ้งก่าวันเมื่อกี้อีก เชิบเราทำอะไร กด เฮ้ย อะไรคืออะไร อ๋อโดดสูงอยู่ เติมเติมเติม จืบ จืบ โอ้ยทุกคนขอโดดก่อน นี่ เติมเติม นี่ ชืบ ยังไงอ่ะ กดอึ๊บเติมเติม เติมเติมเติม เราจะได้อันนี้ยังไงอ่ะไม่เอาก็ได้ไปแล้ว ใจร้ายเอาเติมก่อนจะได้โดดสูงสูงยู ชู ไปทางไหนต่อ เฮ้ยทางนี้ทางนี้เฮ้ยเติมเติม จืบ จืบ เติมเติม <laughs> จึบ อี เอ๊ะ เราต้องไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอฟุงฟิงฟุงฟิงเนี่ย คืออันนี้ดอกอะไรอะฮะ ว้าวเราโดนแมลงปอหนีบหัว <laughs> โดนจิกหัวเลย โอ้ย โอ้ย โดนจิกหัว ทางนั้นไม่ทำอะไร เฮ้ยโดดที่ใบบัว ไป มีน้ำตกด้วยอ่ะตกมาจากไหนข้างบนแน่เลยอันนี้เราอยู่ใต้เขาเรียกอะไรนะ ในแบบ น้ำตกเลยหัวเราไปแล้วก็ อะไรอ่ะงงงงตัวเอง <laughs> อีเออเอาโอยโอยโดนจิกหัวอีกแล้ว <laughs> ไปกันเลยนุ่งบูบูนี่โอ้ไปไหนต่อ ทางนี้เหรอก็โอ้โหลอยได้ลอยสูงเชีย เฮ้ย เฮ้ยทำไงให้เขาหุบก่อนเหรอ ไม่อ่ะเขาไม่หุบ อ๋อเดือบได้เฮ้ย เอ้ยเราเราโดดได้แต่ว่าเราห้ามหยุดไม่งั้นเขางับเราเข้าไป โอ้โหแล้วสามอันอย่างนี้เราจะทำยังไงล่ะ โอ้ย โว้ โว้เราโดดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบ นี่มาสิแมลงป่องโอ้จิกหัวเราอีกแล้ว โอ้ยช่วยด้วยเราต้องไปทางไหนอ่ะ เฮ้ยเราโดนยิงกะไล่ตาม โอ้ยทุกคนทำไงดี อยู่ข้างหลังเรา อ้อมก่อนเราต้องไปกดปุ่มใช่ไหมว้าว Help me please ช่วยด้วยค่ะ ไม่เอายังไม่กดอันนี้แล้วกันกดอันอื่นก่อน เอ้ยเขียวแล้ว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 เราต้องไปเก็บ ใบไม้ทองก่อน เก็บเอาไปทำอะไรได้ใบไม้ทองเนี่ย หืม เฮ้ยเหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึง อันเนี้ย <laughs> เมื่อกี้เรากดจะไม่ทัน เฮ้ยเขียวเร็ว ตีโค้งตีโค้งไกลๆ นี่อาจจะได้ตามเราไม่ทันนี่เราตีโค้งก่อน นี่ นะทุกคนเราเห็นทางไปของเราแล้ว เฮ้ยยังตามอยู่เหรอ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้วได้ยินแต่เสียงอ่ะ แต่เราอะดิเออทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเกือบตก เกือบหล่นแล้ว โอ้ยอย่างมืด แล้วมีมีหิ่งห้อยขอหลายๆตัวได้ปะ มืดจ้ะ โอ้ยตรงนี้มีใบไม้ทอง ปิ๊งปัง นี่ล่ะไปทางไปได้ต่อเหรอเออว้าว ทุกคนขอโทษค่ะ ขอโทษมือกระตุก หลงทางเลยทีนี้ เอาไปไหนอ่ะ เอาไป ว้า ทุกคนเราหลงอ่ะ โอ้โหขนลุก ขนแขนลุกเลย ทุกคนหลงไปหมดแล้วโอ้โหหลงทาง อีกิงก่าบ้า ว้าว เขาเขาเขาจะไม่กินเราใช่ไหม โอ้กว่าจะเจอทาง โอ้โหแม่ขนแขนนี่ลุกไปละ เออจุ๊บ ตัวเย็นวาบเลยอะ <laughs> อ่ะแล้วเรา อ๋อโอเคโอเคเราเดินเลย เราต้องไปขอนไม้ห้องนี้ก่อน จุ๊บ อือตอนนี้ยังตัวเย็นวาบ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 อยู่เลย ตกใจจริง โอเคกด เออไปเนี่ยปะแมงปอจะไปส่งไหมโอเคไปส่งเราหน่อยขอบคุณค่ะ โอ้เมื่อกี้คือแบบเฮ้ยเฮ้ยทุกคน อันไหน แปลว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะสิ ขอทะลุทะลุทะลุกงได้ไหมไปก่อนนะ เราหยุดไม่ได้ดูสิจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเอ้ย ไปครับทุกคนจืบ ว้ายไอ้ ไอ้ จ้า เก็บเหรียญกัน เราต้องไปทางไหนดีอ่ะทุกคน ไปนี่ก็แล้วกันไปเอาเหรียญไม่ใช่เหรียญ มันคือ มันเป็นเหรียญจริง แต่เราคิดว่ามันเป็นใบไม้อ่ะ มันเป็นใบไม้สีทองอ่ะ ปะ เฮ้ยทุกคนอีกแล้ว ไอชิบ ไอชิบ ไอชิบดี อันนี้เราต้องกดอันนี้ก่อนใช่ไหมโอเคกดนี้แล้วก็มาเลยมาเลยมาเลงโปร จิก จิกหัวเราโอ้จุดจุดอ๋อเอามาส่ง ก็ดีนะเราจะได้ไม่ต้องแบบกระโดด อะไรอะลูกเต๋าปะ กล่องอะไรดูสิ เอ้า มันไกลนะนี่ หรือว่าเราต้องกดกล่อง เย้ย อ๋อ บิชู ว้าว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 อ๋อเราได้ขี่เต่าทองด้วยทุกคนเลย เต่าทองมันวิ่งเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ชิบ ว้าววิดีดีได้ขี่เยอะเลย ว้าว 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 เย้ยเย้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหลุมด้วย เอ้ยอันนี้ ไปไปเขาบอกให้ไปทางนี้ไปทางนี้เอ้ยเย้ยเย้ย ไปไหนต่อ ลอยขึ้นไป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 ไปทางนี้ทางนี้ ชู เฮ้ยดันให้ขี่ต่อท้องด้วย เจ๊ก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  แป๊บหนึ่งเบรกต่อท้องเบรกลูก เบรกเลย ลงไปนี่เหรอ อ๋อไปกันเลยสูงขึ้นสูงขึ้นอีก ชู อ่าแล้วก็ เอาตก เอ้ยเอ้ยทิ้งทิ้งกันอย่างนี้ได้ยังไง ชิบนี่เฮ้ยหลบหลบหลบอุ้ยเกือบแล้วโอ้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  ขอนี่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 เออนี่มุมนี้มุมนี้ค่อยดูดีหน่อยเฮ้ยไม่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  โอเคโอเค เดินเดินอย่าตกนะปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยทุกคนเรา โอ้ยเรา เราเรา ชิบโอ้เราผ่านมาได้แล้วไปกันต่อ เราต้องจุบจุบจุบชุบอันนี้ก่อนอืม ฮึมยี่กดกดเติมเติม จุ้มตัวสูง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  ไล่เราเราโดนแมงปอจิกหัวอีกอะ <laughs> ยืยจิกหัวกันเลยนะ ไปกัน พื้นมันหล่นหล่นจริงด้วย โอเค ไปกันต่อยืยยืยอุ้ยสูงสูง สูงมาก ยำยำ เราจะโดนยำยำไหม ห้ามโดนยำยำนะปึ๊บ ชึบเย่ ไปกันต่อที่ แมงปอจิกหัว <laughs> อะไร ไม่เลิกจิกหัวกันสักที <laughs> ลงตรงไหนตรงนี้หรอ อ๋อจิกแล้วจิกอีกจิกแล้วจิกอีกเปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวจิกหัว <laughs> เอาเอา อะไรทุกคน โอ้ยเราเจอบอส เราต้องยิงมันปะ เฮ้ยเฮ้ยเราโดนพีซ ทุกคนมันอยู่ไหนหู อยู่หลังเราปะ เฮ้ย ไอ้ โอ้ยกดพีซอีก แกมันร้ายมันหายตัวได้ด้วย อยู่ไหน นี่ทุกคนเราต้องยิงเย้ยมัน มันเอ้ยมัน มันปล่อยอะไรใส่เราอ่ะพิษเหรอ เฮ้ยมันมีกี่ตัว เฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้มีเยอะมากเลยทุกคน มันหรือว่ามันเป็นตัวปลอม ตัวปลอมแน่เลยเอ้ย ทุกคนเราโดนเบียด อ่ะ พื้นแตกเอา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  มาโดนเฮ้ย ไหนมันอยู่ไหนยิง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  ทุกคนมันโหดมากเลยมันโหด มันโหดกับเรามากเลย เอ๊ะทุกคนเรา จัดการมันได้แล้วโอ้โหโหใช่ไหมฮุ ขอเหยียบ นี่เอาเหยียบไม่ได้ด้วยจมเข้าไปเลย ฝีมือเราเองโชโห จัดการได้แล้วไปกันเลยเอ้า ไม่ใช่บอสเหรอ นายไม่ใช่บอสอย่างนั้นเหรอ ไป จิกหัวต่อ <laughs> จิกหัวเราต่อไป เป๊งอ๋อ เขาเป็นบอสจริงๆทุกคน เขาเป็นบอส <laughs> เฮ้ย ตกใจหมดเอาทุกคนมันออก โอเคโอเคโอเคหายไปละแหมตกใจหมดเลย <laughs> ไหนดูสิ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย